สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นไหมไม่เท่ากันแล้ว
เท้าเดี๋ยวมันขำอ่ะดีๆไม่ได้ happy มีความสุขร่าเริงมากในการได้มาถ่ายรายการ
ใช่แล้ววันนี้จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าพี่คะมองประเด็นแล้วพี่ร่าเริงอะไรกันนะคะมันดูน่าร่าเริงเหรอคะพี่พี่จะบอกว่า
ชอบ สนุกดีสนุกดี
พี่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นต่อให้น้องไม่ร่าเริงน้องก็ต้องทำจิตใจให้เบิกบานร่าเริงเพื่อที่จะไปตรวจสิ่งนี้
ใช่ ใช่ต้องยิ้มไว้
จำเป็นมากสำหรับมีอย่างเราโดยเฉพาะหญิงวัยกลางคนอย่างเรานั้น
นะคะ คุณพระช่วยคุณพระช่วยเอาล่ะเพราะฉะนั้นเราได้ผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้สองพี่ก็จะชวนเมื่อสองพี่ชวนตรวจมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ ลูกลูกลูกว่าแล้วว่าต้องเล่นซื้อหวยไม่เคยถูกอย่างนี้เลย
เด็กที่โตมากับโดเรมอนจริงๆก็ต้องบอกว่าในช่วงประมาณหลายปีที่ไม่ไม่กี่ปีเท่าไหร่หรอกมันมีเรื่องของมะเร็งปากมดลูกและมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความรู้จักก็คือ เอช พี วี
ใช่ซึ่งคือเอาจริงๆนะง่ายๆเลยเราโตมากันเนี่ยสามสิบกว่าปีสี่สิบ
เอ็ด
โอ้โหที่เราโตกันมาเนี่ยมันก็มีการพัฒนาของโรคนี้นั้นนู้นต่างๆแต่ความโชคดีก็คือมันก็มีการพัฒนาของการป้อ่งกันแล้วก็วิวัฒนาการทางการแพทย์ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตรวจเจอได้ก่อนที่มันจะถึงจังหวะอันตรายที่เราแบบอ้าวทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างนี้
ต่างๆใช่ ป้องกันใช ค่ะ ใช่ เธอมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นลบทุกอย่างออกไปก่อน
ปัญหานี่ไงปัญหาคือหลายคนจะต้องโดนเพื่อนโดนพี่โดนญาติหรือใครสักคนบอกแกมันน่ากลัวมากแกมันเย็นแกมันแบบอะไรอย่างเงี้ย
แก แกการขึ้นขายัง
และสวัสดีค่ะหมออย่างเงี้ยเออคือหลายคนจะกลัวแต่เอาจริงๆนะให้คิดว่าหมอเขาเห็นทุกวันคือมันเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งถ้าน้องทำใจจะไปได้เอางี้เราจะมาพูดกันเรื่องการเตรียมตัวก่อนไปก่อนที่เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจทั้งหมดที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นของเราเนี่ยมันทำยังไงบ้างมีอะไรที่เราควรรู้บ้างเอาเป็นว่าเตรียมตัวก่อนพี่
เออเออ อ่ะ ค่ะเริ่มจากว่าอย่ากลัวถ้าตื่นเต้นหรืออะไรไม่ใช่เรื่องแปลกเรามีสิทธิ์ที่จะตื่นเต้นแต่ฟังฟังพี่ดูอ่านปากพี่
อืม ค่ะ ฟังพี่ ฟังพี่นะคะ
มันแป๊บเดียว
เออจริงๆ
แป๊บเดียวจริงๆเขาไม่อยู่กับตรงนั้นเรานานหรอก
อึดใจนึง น้องรอนานกว่าตรวจอีกเชื่อพี่
จริงนั่งรอนอนานกว่า
จริงมันแบบ แล้วก็อ้าวโถลุ้นมาตั้งนาน <laughs> แค่นี้เหรอคะหมอ
แวบแรกเดียวนั้นจบเลย
ใช่ ใช่
พี่คะถ้าปกติหนูไม่ได้แว็กซ์ขนตรงนั้นก่อนตรวจหนูต้องไปแว็กซ์ไหมคะ
เออไม่ต้องเสริมสวยไปหาหมอ นะ
ล้าง
เฮ้ย
ล้างที่คิดว่าจะแว็กซ์อะค่ะ
เอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่ตอนทำรายการแรกๆเราไม่เคยคิดเลยนะว่าเราต้องคุยกันลึกขนาดนี้ไปเรื่อยๆอะสองปีผ่านไปเรารู้สึกเราสนิทกันมากขึ้นจริงๆนะ
เราสนิทกันแล้ว
เราสนิทกันมากจริง
ลูกขาล้างพอลูกนะ
คือเอาจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ควรจะทำเป็นประจำอยู่แล้วแม่
ใช่
ทำความสะอาดดูแลในจุดซ่อนเร้น
ย้อนย้อนดูเทปก่อนหน้านี้เราได้พูดกันแล้วเรื่องของขน
เออ อืมจริงๆ
เราได้พูดกันไปหมดแล้วนี่มันมีอย่างนี้ด้วยนะพี่คะแต่ถ้าหนูไปตรวจอะขึ้นขายอย่างหมอเขาก็รู้สิคะว่าหนูเคยเสียตัวมาแล้ว แก ไม่ต้องกังวลกับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์อะไรมาก่อนหมอเขาไม่ได้แคร์นะ
เอาจริงๆยิ่งมียิ่งต้องตรวจ
ยิ่งต้องไปตรวจ
คนบ้าอะไรคิดมาได้
หนูกลัวจังเลยค่ะ
คิดมาได้หนูกลัวจังเลยค่ะหมอเขาจะคิดว่าหนูไม่บริสุทธิ์หนูลูก
อืม แต่ตอนจะเสียไม่กลัวนะ <laughs> กลัวตอนจะหาหมอนี่แหละ
<laughs> ตอนจะเสียไม่งอแงเลย
โอ๊ย
จริงๆมีความจำเป็นที่ยิ่งยิ่งถ้าเกิดมีนะยิ่งต้องตรวจเลยเพราะเราไม่รู้ว่านะคะเราจะได้กันไม่นำพาจากอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆมีอีกอย่างหนึ่งที่ควรข้ามก็คือระยะที่น้องกำลังมีรอบเดือนช่วงเวลานั้น
มีอ่า ค่ะ โปรโมชั่นใดๆ นะ อีกอย่าง ทีนี้ หลังจากที่ถามคำถามทุกอย่างก็เลยตัดสินใจว่าไปในวันที่มีประจำเดือนอยู่
ไปแล้วกัน แฮ่ไม่ได้นะคะพักก่อน
ลูกเอ้ยพักนิดนึงสักแบบอาทิตย์สองเอางี้ดีกว่าเวลาเดี๋ยวเราถามคุณหมอจริงๆมีคำถามเยอะมากเลยในเรื่องของ
ใช่ใช่เรามีคำถามเยอะมาก
เอช พี วี เพราะว่าเป็นเรื่องที่พี่พี่ว่าเราทุกคนต้องทำความรู้จักกับมันเยอะๆนะคะแล้ววันนี้นะคะทางรายการค่ะได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ค่ะนายแพทย์มานพชัยธรรมคันโทจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยานะคะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
นี่แหละวันนี้เดี๋ยวคุณหมอจะมาคุยกับเรานะคะว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกการตรวจภายใน
ต่างๆภายใน
ที่น้องแบบ <laughs> มันไม่ได้ยากขนาดนั้นเดี๋ยวไปพบคุณหมอกันค่ะ
ค่ะอ่าคุณหมอค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดี
เรียก
ะ
ครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอ
ยินดีครับ
นะคะ
นะคะ
พูดกันเรื่องมีคำถามเยอะแยะมากมาย
ครับ
จริงๆ
เริ่มจาก
ครับ
เบสิกทั่วๆไปเรื่องของการตรวจภายในก่อนเชื่อว่าหลายคนที่ยังไม่เคยไปตรวจภายในน่าจะมีคำถามอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
เอ่อเริ่มจากว่าการตรวจภายในค่ะคุณหมอมีความจำเป็นยังไงคะ
ก็สำหรับสุภาพสตรีนะครับ โดยเฉพาะที่อยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์นี่นะครับ
ค่ะ
การตรวจภายในเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตรวจสุขภาพ ก็คือการเป็นการตรวจอวัยวะภายในของสุภาพสตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากมดลูก ตัวมดลูก รังไข่ ปีกมดลูกนะครับ
อืม
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถจะตรวจความผิดปกติในอุ้งเชิงกรานด้วยมีก้อนมีถุงน้ำ
อืม
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ
อืม
มีลักษณะตกขาวที่ผิดปกติไหม แล้วที่สำคัญก็คือเราสามารถจะตรวจคัดกรองเรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้ เพราะต้องถือว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยมีการตรวจคัดกรองที่เป็นรูปแบบ
อืม
แล้วก็มีลักษณะการตรวจที่ค่อนข้างจะถูกต้อง แล้วก็มีความแม่นยำค่อนข้างสูงครับ
อืม
แอบถามนอกเรื่องนิดนึงค่ะตกขาวแบบไหนที่เรียกว่าผิดปกติคะเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนก็คงแบบ
ก็มีแต่ก็ไม่เข้าใจแหละไม่เออไม่รู้ว่าไหนคือผิดปกติ
งงว่าไม่แน่ใจว่าอันไหนคือ
ครับ
แบบไหนถึงเรียกว่าผิดปกติ
จริงๆแล้วเรื่องของตกขาวเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสุภาพสตรีที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ที่ยังมีฮอร์โมนประจำเดือนยังมาปกติไม่เข้า
ที่ยังมีฮอร์โมน
ครับ
ค่ะ
<laughs> ทำไมดูหวั่นใจ
ยังยังยังไม่แห้งยังไม่แห้งมากนะครับ
ยังไม่แห้ง เจ็บ
พวกนี้ก็จะมีตกขาวได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงกึ่งกลางระหว่างรอบเดือนนะครับ เพราะช่วงที่ไข่ตกเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นมูกใสนะครับ
อืม
ออกมาจากบริเวณปากมดลูกทำให้มีลักษณะคล้ายๆตกขาว
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ถ้าตกขาวมีมากเยอะนะครับ ผิดปกติมีอาการคันแสบช่องคลอด หรือว่ามีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นปลาเน่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีลักษณะตกขาวดังกล่าวนะครับ
ฉันว่าเทปนี้สนุกแน่ ค่ะ
คันนะครับมีกลิ่นเนี่ยนะครับก็ควรจะมาพบแพทย์เพราะส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยอากาศร้อนชื้นนะครับ
ค่ะ
ทานอาหารที่เป็นแป้งของหวานเยอะก็จะมีเรื่องของเชื้อรานะครับ
อืมอืม
หรือว่าลักษณะช่องคลอดที่เสียสมดุลไปบางคนส่วนล้างช่องคลอดมากก็เป็นปัญหานะครับบางคนเนี่ยคิดว่ามีตกขาวยิ่งล้างนะครับยิ่งล้างยิ่งผิดปกตินะ
อืม
อ่า
ครับเพราะว่าสมดุลในช่องคลอดความเป็นกรดด่างก็จะเปลี่ยนไปและที่สำคัญก็คือจุลินทรีย์หรือเชื้อแบคทีเรียที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยมันจะหายไปจากน้องจุ๋มจิ๋มครับ
พลเมืองดีของน้องจุ๋มจิ๋ม
พลเมืองดี คือแบคทีเรียดีมันก็มีอยู่อย่างงี้
ใช่ครับ
อ
ใช่ไหมคะ ที่จะ
คราวนี้
ืม
ดูแลเรา
ถ้าไปสวนล้างเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่น้ำยาล้างเนี่ยมักจะมีความเป็นด่างค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ซึ่งพอมีความเป็นด่างเนี่ยมันก็จะ invite เชิญพวกเชื้อราเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อพยาธิเนี่ยเข้าไปทำให้เกิดมีปัญหาขึ้นมาได้ครับ
นี่ก็คือทางสายกลางนะคะ อย่าเยอะไป
ค่ะ
แต่ว่าจะไม่ดูแลเลยก็ไม่ได้ ก็จะเป็นปลาเน่าอย่างที่บอกนะคะ
ครับ
ก็จะดูไม่งาม
มีความผิดปกติอะไรก็พบแพทย์
ไปพบแพทย์คือเราต้องสังเกตตัวเองใช่ไหมคะคุณหมอ
พบแพทย์
คือเราเราเราต้องดูแลตัวเองตลอด
ใช่ครับ แล้วก็บางคนเนี่ยชอบใส่ประเภทแบบกางเกงใน จีสตริงกางเกงยีนกระชับมากเกินไปรัด
รัดรัด
พวกนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของความอับชื้นได้นะครับ
อัพชินส์
เพราะฉะนั้นที่ควรจะดูแลก็คือดูแลเฉพาะภายนอกนะครับบริเวณขาหนีบทั้งสองด้าน
ค่ะ
แล้วก็ปากช่องคลอดแล้วก็ทวารหนักนะครับก็จะช่วยทำให้สมดุลในช่องคลอดเนี่ยอยู่เป็นปกติสุขได้ครับ
อืม ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปรัดมันมากไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไป
ครับ
มันอึดอัด
ใส่เออให้เขาได้แบบพักผ่อน
มันร้อน
ครับ
บ้างอะไร
ค่ะ
ให้เขาได้หายใจบ้าง
บ้าง ให้เขาได้หายใจบ้าง อายุเท่าไหร่อะคะถึงจะเริ่มตรวจเออ
วัยเจริญพันธุ์ที่คุณหมอบอกนี่ประมาณประมาณอายุเท่าไหร่ดีคะ
ส่วนใหญ่ถ้าเริ่มมีเพศสัมพันธ์นะครับไม่ว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยหลังจากที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์ก็ควรจะสามปีก็ควรจะไปพบแพทย์ได้แล้วนะครับแต่ว่าโดยทั่วๆไปถ้า
ก็หมอดูด้วย
ไม่มีนะครับเรียกว่าเป็นสาวพรหมจารีก็สักสามสิบก็ไปตรวจซะหน่อย
ค่ะ
อ่
นะครับเพราะว่าพอ
อ๋
า
อายุเกินสามสิบขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของก้อนเนื้องอกมดลูกอะไรอย่าง
อ
ค่ะ
เงี้ยถุงน้ำรังไข่เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อ
คือมันก็เกิดขึ้นืได้คือมีมีแต่ละคนก็มีความเสี่ยงแต่ละแบบกัน
ม
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดอายคุณหมอ คุณหมอเจอคนไข้ที่มาแล้วแบบหมอคะเขินจัง
เครียด
โอ้โห
พูดอะไรอย่างงี้
วันหนึ่งนี่เราตรวจกันเป็น สี่สิบห้าสิบ คนนะครับจำไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องอายหมอนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องตรวจนะครับ เพราะว่าการตรวจภายในนี้ก็คือการตรวจสุขภาพภายในของสุภาพสตรี โดยเฉพาะอวัยวะภายในอุ้งเชิงกราน และที่สำคัญคือเราสามารถตรวจคัดกรองเรื่องของมะเร็งได้
ค่ะ
เพราะว่ามะเร็งปากมดลูกในปัจจุบันเนี่ยต้องถือว่าเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของสุภาพสตรีอันดับต้นๆเลยนะครับ รองลงมาจากมะเร็งเต้านมนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนค่ะคุณหมออาเผื่อใครน้องๆที่ดูสตรีมีคลาสที่กลัวมาก
อ่ะ ยังไม่เคยกำลังตัดสินใจ
อธิบายให้เราฟังคร่าวๆสักนิดนึงได้ไหมคะว่าขั้นตอนการตรวจนี้มันเป็นยัง
เนี่ยก็นั่งหนีบ
คือ
ไงบ้าง
ไปด้วย
ถ้าจะตรวจภายในเนี่ยนะครับก็ต้องดูสักนิดหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเลือกประมาณ
หนีไปหมด
เจ็ดถึงสิบ วันหลังจากประจำเดือนหมดนะครับ
ค่ะ
อ่าโอเค
อย่าไปในช่วงที่มีประจำเดือนหรือมีรอบเดือนนะครับ เพราะว่าเลือดประจำเดือนเนี่ยอาจจะทำให้การตรวจเนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วก็เลอะเทอะด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แพทย์ก็จะซักประวัตินะครับ แล้วก็แนะนำขั้นตอนการตรวจส่วนใหญ่ก็จะให้ไปเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ปัสสาวะให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้ากระเพาะปัสสาวะนะครับเต็มมากหรือว่าปวดท้องฉี่เนี่ยนะครับ การตรวจภายในก็จะลำบากนะครับตรวจ
เพราะคุณหมอต้องเหมือนคลำด้วยตรงนี้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับการคลำหน้าท้องก็จะคลำลำบากคลำไม่ได้ก้อน
ค่ะ
เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันจะอยู่หน้ามดลูก
อ
นะครับ
ื
อ๋อนางเข้า
ม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครมีปัญหาเรื่องตกขาวก็ไม่ต้องไปล้วงล้างนะครับ
แถวกันอยู่
คือยังไงเก็บหลักฐานไว้ให้หมอเนี่ยเขาได้วินิจฉัยสักนิดหนึ่ง
ขอหลัก
ค่ะ
นะครับ
ฐานไว้ด้วย
ใช่นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเราจะมีการตรวจตั้งแต่หนึ่งเอาเซลล์บริเวณปากมดลูกเนี่ยไปตรวจ
ค่ะ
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 แต่การตรวจเนี่ยตำแหน่งเนี่ยมันก็จะมีเคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับ สุภาพสตรีที่เข้าสู่วัยทองแล้วนะครับ
ค่ะ
หรือว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยตำแหน่งที่ตรวจอาจจะอยู่ลึกเข้าไปในปากมดลูกนะครับ
ทีนี้ การเก็บคือเก็บยังไงคะ
ก็จะใช้เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นไม้ไอติมเนี่ยนะครับไปป้ายเอาเซลล์บริเวณปากมดลูกนะครับแล้วก็อาจจะมีเล็กๆเหมือนกับแปรงล้างขวดนะครับ
ค่ะ อ่า
แต่ไม่ใช่อันใหญ่ยักษ์ขนาดนั้นนะครับ
ฟังแล้ว
เล็กๆครับ
<laughs> เอาแปรงล้างหลอดละกัน
เล็กๆครับ
อ่าอ่าอะไรนิดนิด
อ่าแปรงล้างหลอดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ใช้หลอดแบบ
พอคันๆนะครับ พอคันๆ
เธอเขาไม่ได้จะตัดอะไรเขาแค่ป้ายป้าย
ไม่ใช้หลอดพลาสติก เออ
ใช่ครับ
เออ
นะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็อย่าอย่าเกรงอย่าเครียดนะครับ หลังจากที่มีการเก็บเอาเซลล์ไปตรวจแล้ว ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถจะตรวจคัดกรองได้ด้วยนะครับว่าที่บริเวณปากมดลูกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นทางเข้าสู่มดลูกของสุภาพสตรีเนี่ย
ค่ะ
มีเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า เอช พี วี หรือชื่อเต็มๆคือ Human Papilloma Virus หรือเปล่า เราสามารถ
อืม
อ๋อ
บอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับมี เอช พี วี เนี่ยนะครับคลอเคลียอยู่ที่ปากมดลูก ซึ่งยิ่งมีเยอะเท่าไหร่นะครับมีหลากหลายสายพันธุ์มากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เซลล์จะผิดปกติ แล้วก็พัฒนาเป็นมะเร็งปากมดลูกก็จะมีสูง
อื
งั้นสรุปง่ายๆคือ
ม
เอช พี วี การมีตัว เอช พี วี เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุที่จะพัฒนาไปเป็นเหมือนมะเร็งปากมดลูกได้
มะเร็งปากมดลูกได้ครับ
ซึ่งทุกวันนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันได้ก่อน
ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยตัวไวรัส
ค่ะ
เอช พี วี ก็เหมือนกับไข้หวัดเนี่ยอาจจะหายเองได้ไม่ต้องไปพบแพทย์ไม่ต้องอะไร
ค่ะ
แต่อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สิครับนะและโดยเฉพาะถ้าประเภทแบบจุ่มสะพัดกันเยอะนะครับหลากหลายจำไม่ได้เลยหลากหลายมีความหลากหลายสายพันธุ์มากเนี่ยนะ
อืมอืมอืม หลากหลายหลากหลาย
ค่ะ
ครับโอกาสที่จะพัฒนาเป็นมะเร็งปากมดลูกก็มีนะครับ
เพราะเขาก็มีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะเจ้าตัว เอช พี วี ที่มันอันตรายและไม่อันตราย
มีเป็นร้อยครับเป็นยุยญาติเยอะนะครับ เอช พี วี เนี่ยญาติเยอะมากนะ
ยุยญาติเยอะ
ค่ะ
ครับ
มีหลายอย่าง
แต่ว่ามันจะมีสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดมะเร็งกับสายพันธุ์ที่ไม่ก่อให้เกิดมะเร็ง
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องให้คุณหมอวิพูด
พบแพทย์เท่านั้นแหละ
แต่ถึงไม่เกิดมะเร็งนะครับก็จะมีปัญหานะครับไม่ทราบเคยได้ยินเรื่องหูดหงอนไก่หรือเปล่าหูดหงอนไก่นี่มันก็จะบานโตเป็นดอกกระหล่ำออกมานะครับบางคนฉี่ไม่ได้เลยพวกนี้ไม่ใช่มะเร็งนะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะการเจริญเติบโตของเนื้องอกจากการที่มีการกระตุ้นของ เอช พี วี สายพันธุ์หกกับสิบเอ็ดนะครับพวกนี้ก็จะมาพบแพทย์ค่อนข้างบ่อยเพราะว่าจะต้องมาจี้ยาแล้วก็มาทำลายเอาไอ้ตัว
เนื้อที่งอก
หูดอันนี้
เนื้อที่
ออกหูด
ออกไป
งอกออกมา
ออก
เอช พี วี นี้ก็คือเกิดเฉพาะผู้หญิงหรือได้ทั้งชายทั้งหญิงคะ
โอ้อันนี้เกิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเพราะว่าการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อ
ค่ะ
เอช พี วี เนี่ยเป็นโรคติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
ยิ่งมีเพศสัมพันธ์บ่อยเพศสัมพันธ์ที่อายุน้อยๆนะครับมีคู่นอนหลายคนมีแฟนหลายคนเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเกิดไวรัส เอช พี วี เนี่ยก็จะมีสูง
ค่ะ
อืม
แล้วหลายคนบอกว่าไอ้งั้นฉันให้แฟนใส่ถุงยางอนามัยจะดีไหมก็ต้องบอกว่าถุงยางอนามัยก็ไม่ได้ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าถุง
ค่ะ
อืม
ยางที่มีอยู่เนี่ยจะครอบคลุมเฉพาะองคชาตแต่ไม่ได้ไปคลุมตรงถุงอัณฑะตรงบริเวณขาหนีบซึ่งอาจจะเป็นแหล่งที่ทำให้มี เอช พี วี เนี่ยอยู่เพราะ เอช พีวี
อืม
เนี่ย จะชอบอยู่ตามบริเวณที่อับชื้น
อ่าดีกว่า
ตามซอกมุมต่างๆนะครับแต่ถ้าไม่แน่ใจใส่ถุงยางก็ดีกว่าไม่ใส่อะไรเลยนะครับพวกรักไม่มีอะไรขวางกั้นนี่บางทีก็ได้รับมาเต็มๆเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ไม่ได้ไม่ไหว ก็รับกันมาเยอะ
ใช่
และนี่แอบถามเพิ่มไปนิดนึงค่ะมียกยกมือ
ๆค่ะ ยกมือถามกันตลอด
สาวๆยกมือตลอดแล้วสำหรับ เอช พี วี ที่อยู่ในร่างกายผู้ชายเนี่ยค่ะคุณหมอมันเป็นอันตรายเหมือนที่อยู่กับผู้หญิงไหมคะ
อู้สาเหตุที่พบได้บ่อยก็มาด้วยเรื่องหูดหงอนไก่เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็อาจจะเป็นเรื่องของมะเร็งได้ด้วยนะครับมะเร็งองคชาตนะครับ
อ๋
อืม
มะเร็งทวารหนักอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเหมือน
อ
อ่
กันเพราะฉะนั้นอย่าง
เพราะฉะนั้น
า
ที่บอกเอช
ผู้ชาย
พี วี เนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายเฉพาะผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับผู้ชายก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเกิดเป็นมะเร็งได้เหมือน
ค่ะ
งั้นผู้ชายตรวจภายในได้ไหมคะ
กัน ส่วนใหญ่เนี่ยวิธีการตรวจของผู้ชายเนี่ยยังไม่ได้พัฒนาเหมือนของสุภาพสตรีหรือผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ของผู้หญิงเนี่ยเรามีการตรวจเป็นขั้นเป็นตอนมีการกำหนดตำแหน่งระบุตำแหน่งได้
ค่ะ
แต่ของผู้ชายเนี่ยบางทีต้องให้มีลักษณะเป็นชิ้นเนื้อหรือเป็นติ่งเนื้อขึ้นมาแล้วเราเล็มเอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปตรวจ
ไป
อ๋
ถึงจะพบว่าเนี่ยเป็น
ตรวจอ๋อ
อ
มรอันนี้ไม่ใช่หม่อมหลวงนะครับ
ไม่ใช่เหรอคะ
มะเร็งครับ
มะเร็งนะคะ
เป็นมะเร็งเลยนะ
ม้า
มันเจ็บไหมคะหมออันนี้เป็นคำถามหลักที่หนูมั่นใจว่าคุณผู้ชมสตรีมีคลาสที่ยังไม่เคยไปตรวจ
หมายถึงการตรวจภายในเจ็บไหมคะ
มัน มีความรู้สึกประมาณไหนบ้าง
คือเรื่องของการตรวจภายในเนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับเทคนิคนะครับการเลือกอุปกรณ์ปากเป็ดที่จะใส่เข้าไปเพื่อจะช่วยในเรื่องของการตรวจนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยู่ที่ตัวสุภาพสตรีที่รับการตรวจด้วยอย่าไปเกรงอย่าไปหนีบอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือบางครั้งเนี่ยอาจจะเจ็บในสุภาพสตรีที่ไม่ค่อยได้รับการตรวจหรือว่าสุภาพสตรีที่เข้าสู่วัยทองแล้วประจำเดือนหมดแล้วแห้งแล้วเนี่ยนะครับผนังช่องคลอดที่แห้งเนี่ยเวลาใส่เครื่องมือเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้มีอาการเจ็บแสบได้
ค่ะ ค่ะ อ่
อ
เหมือนกันแต่อย่าง
า
ืม
ที่บอกนะครับว่าการตรวจเนี่ยคงไม่มีแพทย์คนไหนอยากจะให้ผู้รับการตรวจเนี่ยมีการเจ็บหรอกแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีการกดหน้าท้องมีการเค้นเพื่อเราจะได้แน่ใจนะครับว่ามันมีก้อนมีอะไรชัดเจนหรือเปล่าก่อนที่จะส่งตรวจเรื่องของอัลตราซาวด์ไป
อ
นะครับ
อืมืทีนี้อามาถึงอีกอันหนึ่งที่เราเชื่อว่าเมื่อกี้คุณหมอได้พูดแล้วล่ะว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็เป็นมะเร็งที่ฆ่าชีวิตสาวๆเป็นอันดับต้นๆ
ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้มันคืออะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเราจะมีวิธีแบบทำดูแลตัวเองยังไงคะ
ดูแลตัวเองสังเกตป้องกัน
คือเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะครับหลายคนยังมีความเชื่อเก่าๆนะครับว่าเอ๊ะเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่านะครับแม่เป็นพี่สาวเป็นน้องสาวเป็นตัวฉันจะต้องเป็นหรือเปล่าต้องบอกได้เลยว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของโรคทาง
ค่ะ
อืม
กรรมพันธุ์นะครับเป็นเรื่องของโรคติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี Human Papilloma Virus
ล้
ผ่านจากผู้หญิงไปผู้ชายผู้ชายไปผู้หญิงผู้ชายไปผู้ชายผู้หญิงไปผู้หญิงก็มีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรื่องของมะเร็งปากมดลูกในปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้ารอให้มีอาการนะครับอาจจะ
วนๆเลย
too late หรือช้าเกินไปนะครับเพราะว่าโรคนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีการพัฒนาตั้งแต่เป็นรอยโรคนะครับก่อนการเกิดมะเร็งนะครับมีการรอยโรคที่หนึ่งรอยโรคที่สองรอยโรคที่สามจนกระทั่งเกิดเป็นมะเร็งถ้าเมื่อเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยบางคนจะมาด้วยเรื่องเลือดออกผิดปกตินะครับเป็นเลือดออกผิดปกติหลังมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีเลือดออกผิดปกติระหว่างรอบเดือนหรือแม้กระทั่งประจำเดือนหมดแล้วเอ๊ะทำไมมี
เหมือนมีเลือดออกมา
มีเลือดออกมาเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นต้องจริงๆต้องบอกเลยว่าเป็นภัยเงียบใกล้ตัวนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอาการอะไรจะมีอาการก็ค่อนข้างจะช้าเกินไปละ
เพราะฉะนั้นพวกเธอประเด็นที่สำคัญตรงนี้ไม่ใช่ฟังแล้วจิตตกมันคือมันป้องกันได้
ใช่ครับ
น่า
ถ้าเรายังแบบว่าปกติสุขดีอยู่นี้มันป้องกันได้จงไปหาหมอแล้วก็ตรวจ
ตรวจก่อนข้อแรกเนี่ยก็คือตรวจตรวจร่างกายทุกปีเนี่ยแอดตรวจภายในเข้าไปเลย
ตรวจภายใน ใช่ ค่ะ
ใช่
อย่าไปกลัวตรวจให้ครบทุกปีเนี่ยปลอดภัยสบายใจแน่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณหมอบอกว่ามันมีวิธีป้องกันได้สำหรับใครที่อาจจะแบบยังสุขภาพดี
ค่ะ
happy ดีอยู่แล้วเราจะป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
คือเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเองก่อนนะครับว่าตัวเองมีความเสี่ยงไหมปัจจุบันเนี่ยความเสี่ยงมีเยอะนะครับคนที่มีเพศสัมพันธ์บ่อยคนที่มีคู่นอนหลายคนนะครับสูบบุหรี่พวกนี้ก็เป็นนะครับเดี๋ยวนี้ผู้หญิงสูบบุหรี่เยอะนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ค่ะ
การที่สูบบุหรี่เนี่ยตัวบุหรี่เนี่ยต้องถือว่าเป็นสารก่อมะเร็งนะ
มันลงไปได้ยังไงคะ
สารก่อมะเร็ง
ครับ แล้วก็สูบบุหรี่อัดเข้าไปเนี่ยนะครับควันบุหรี่เนี่ยมันจะทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายของสุภาพสตรีเนี่ยลดลง
อ๋อ
อื
ความสามารถในการกำจัดเชื้อไวรัสที่จะอยู่
ม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะหายไป
ค่ะ
หรือว่าการใช้เรื่องของนะครับน้ำยาล้างต่างๆทำให้เกิดมีช่องทางนะครับในการที่ไวรัสจากภายนอกเนี่ยจะเข้าไปสู่ข้างในบางคนสวนล้างยิ่งกว่าเอาสกอตไบรท์เข้าไปขัดอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกิดแผลเล็กๆในช่องคลอดโดยที่ไม่รู้นะครับพวกนี้ก็จะทำให้เกิดได้นะครับ
อ่า เบามือไว้นะ
ครับ
เบามือไว้อย่าให้เกิดเพราะบางทีแผลนิดเดียวเราไม่ไม่รู้
แล้วก็
ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรได้บ้าง
หรอก
ใช่
ทีนี้วัคซีนค่ะคุณหมอใช่ไหมคะอันนี้ก็
ใช่
ใช่ครับ
เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราได้ยินมาจริงๆแล้วอย่างวัยเราเงี้ยก็ได้ยินมาเมื่อประมาณสักแบบเกือบเกือบสิบปีไม่ถึงเนาะถึงไหมประมาณอ่าเรา
อ่าอ่าเราเคยฉีด เราเคยฉีด
ทีเนี้ยวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยใครฉีดได้บ้างฉีดได้
อ่า
อืม
ตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มตรวจได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริงๆต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าควรจะเรียกว่าเป็นวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัส เอชพี
อ่
วีมากกว่าเพราะว่าไม่
อ่า
า
ได้ป้องกันเฉพาะมะเร็งปากมดลูกนะครับการติดเชื้อไวรัสของ เอช พี วี ไม่ว่าจะเป็นช่องคลอดปากช่องคลอดนะครับ
ค่ะ
หูดหงอนไก่พวกนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยสามารถจะใช้เรื่องของวัคซีนเนี่ยป้องกันได้
อื
อื
แล้วการฉีดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราก็จะแนะนำให้ฉีดตั้งแต่ในวัยรุ่นหรือวัยเด็กเลย เพราะว่ากลุ่มพวกนี้ยังเป็นกลุ่มที่ใสๆอยู่
ค่ะ
ยังไม่ค่อยมีเพศสัมพันธ์ยังไม่เคยได้รับเชื้อ เอช พี วี ภูมิต้านทานเนี่ยจะค่อนข้างดี
แข็งแรง
ตรวจได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าวัคซีนเนี่ยใช้เพื่อการป้องกัน
ฉีดเลย อ่า
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับ หรือว่าถ้าเคยตรวจแล้วพบว่ามีเซลล์ผิดปกติเนี่ยยิ่งต้องรีบฉีดนะครับเพราะแสดงว่า
ฉีดกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เพราะแสดงว่าคุณมีความเสี่ยง เพราะความผิดปกติครั้งนี้อาจจะเกิดจากไวรัสสายพันธุ์ สิบหก คุณก็ต้องป้องกันไม่ให้เกิดจาก หกสิบเอ็ด หรือสายพันธุ์ สิบแปด ในอนาคตได้
อืมไม่
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีความผิดปกติแล้วยิ่งต้องฉีดแสดงว่าคุณเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะพัฒนาความผิดปกติต่อไปในอนาคตได้
ค่ะ
อ่าทีนี้ขอแยกจำพวกกันนิดนึงคือผู้หญิงถ้าสมมติมีเพศสัมพันธ์หรือมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมาตรวจ เอช พี วี เอช พี วี ตัวเนี้ยคือสาเหตุหนึ่งสาเหตุที่จะทำให้ก่อ
ก่อให้เกิดมะเร็งสาเหตุหลักในการก่อมะเร็งปากมดลูก
มะเร็งปาก เอ่อในการปากมดลูกแต่ในขณะวิธีการป้องกันเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้จำเป็นเฉพาะคนกลุ่มนี้มันป้องกันได้เหมือนตั้งแต่เด็กๆที่เราฉีดวัคซีนต่างๆป้องกันโรคนั้นป้องกันโรคนี้ก็ให้เพิ่มวัคซีนที่จะป้องกันไอ้การเกิด
ก่อนเลย
เอช พี วี นี้ไปได้ตั้งแต่อายุน้อยๆเลยใช่ไหมคะฉีดได้
ครับส่วนใหญ่ก็จะเริ่มตั้งแต่ เก้า ขวบเป็นต้นไปเลยนะครับ
อ่า เก้าขวบสามารถฉีดวัคซีนตัวนี้ได้เลย
ครับแล้วก็ข้อพิเศษก็คือว่าโดยปกติเนี่ยนะครับ
นี่ไง
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่อายุเกิน สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะแนะนำให้ฉีด
ค่ะ
สาม เข็มนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เข็มที่สองจะห่างจากเข็มแรกประมาณ สอง เดือน เข็มที่สามจะเข็มแรกประมาณ
ค่ะ
หก เดือน
อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
แต่ถ้าเป็นเด็กอายุที่ยังไม่ถึง สิบห้า ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเนี่ยฉีดแค่ สอง เข็มห่างกัน หก เดือน
อ่า
ก็
อ๋อ
ก็คือปีหนึ่งสองที
จะประหยัดไปประหยัดไปหนึ่ง หนึ่งเข็มนะครับ
อืมนี่คือต่อปีหรือว่าฉีดทีเดียวคะ
เอ่อ ฉีดทีเดียวเลยครับนะเข็มแรกแล้วเข็มที่สองเนี่ยห่างจากเข็มแรกเนี่ยหกเดือน
อ๋อแล้วที่เราเคยได้ยินเรื่องของการฉีดกระตุ้นนะคะคุณหมอ
นะครับ
อันนี้มันคือยังไงคะไม่จำเป็นเลยเหรอคะ
ไม่จำเป็นครับเพราะว่าปัจจุบันข้อมูลที่มีทางการแพทย์การวิจัยเนี่ยเราพบว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องฉีดกระตุ้นนะครับ
อ๋อ
ต่ำกว่า สิบห้า ฉีดให้ครบ สอง เข็มห่างกัน หก เดือน ถ้าอายุเกิน สิบห้า ฉีดให้ครบ สาม เข็มนะครับ ศูนย์ สอง หก ไม่ต้องฉีดกระตุ้น
อ
เนี่ยแค่เราอะ
ืม
ตอนนั้นนะที่เราได้ข้อมูลเรื่อง เอช พี วี มาประมาณห้าปีที่แล้วกับวันนี้ข้อมูลก็ต่างกันแล้วนะ
อืม ก็ต่างกัน
ใช่
เพราะฉะนั้น
แล้วต้องอัปเดต
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเราต้องอัปเดตถึงถึงต้องถึงต้องตรวจร่างกายกันทุกปีทุกปีเพราะข้อมูลและวิธีการรักษาเขาก็อัปเดตขึ้นเรื่อยๆ
เรื่อยๆนะอืม ใช
ครับ
เนาะคะ
่แล้ว
และเมื่อกี้ที่ที่คุณจ๋าพูดต้องขออนุญาตแนะนำอย่างนี้นิดนึงนะครับว่าสุภาพสตรีหลายคนเนี่ยเวลาไปตรวจภายในแล้วก็เช็คมะเร็งปากมดลูกเนี่ยอาจจะมีการแนะนำเรื่องของการตรวจว่ามีไวรัส เอช พี วี สายพันธุ์ไหนบ้างอยู่ที่ปากมดลูกเนี่ยซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าอันที่หนึ่งค่าใช้จ่ายการตรวจค่อนข้างแพง
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยก็คือว่ามีอยู่เนี่ยแต่ถ้าร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อีกหกเดือนมาตรวจอาจจะหายไปแล้วก็ได้
อ่
อื
ประโยชน์อย่างเดียวที่จะได้จากการที่เราจะรู้ว่ามันมี เอช พี วี สายพันธุ์ไหนอยู่ที่ปากมดลูกนี่ก็คือว่าต้องตรวจพบร่วมกับว่ามีเซลล์ผิดปกติที่ปากมดลูก เราจะได้รีบเริ่มการรักษาไปเลย
ป้องกันต่างๆอ
ป้องกันต่างๆครับเพราะฉะนั้นืเมื่อเปรียบเทียบแล้วระหว่างว่าการไปตรวจว่ามีไวรัส
ม
เอช พี วี สายพันธุ์ไหนอยู่ที่ปากมดลูกกับการฉีดวัคซีนป้องกันเนี่ยการฉีดวัคซีนป้องกันเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับเพราะว่าการครอบคลุมการป้องกันเนี่ยมันก็จะเริ่มทันทีตั้งแต่เข็มแรกที่เริ่มฉีดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันมีคำถามถัดมาอีกนิดนึงค่ะคุณหมอ อันนี้เราพูดถึงเด็กเก้าขวบสิบห้าขวบแล้ว ถ้าเป็นสาวๆที่เพิ่งดูสตรีมีคลาสวันนี้อาจจะสามสิบกว่าแล้วอย่างโมเมเงี้ยแล้วแบบอุ้ยตายแล้วไม่ทันแล้วอ่ะย้อนกลับไปสิบห้าไม่ทันแล้ว
อืมอืม
ผู้ใหญ่ เคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้วรับวัคซีนได้หรือไม่บางคนคิดว่าไม่น่าจะได้ผลแล้วอะไร
จริงๆแล้วถ้าตราบใดยังมีเพศสัมพันธ์นะครับและโดยเฉพาะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับไม่ว่าคุณจะมีเพศสัมพันธ์บ่อยนะครับสูบบุหรี่นะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องของช่องคลอดอักเสบปากมดลูกอักเสบเนี่ยคุณจะต้องรีบฉีดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะได้รับเชื้อไวรัส เอช พี วี หรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าโรคมะเร็งปากมดลูกต้องเน้นนะครับมะเร็งปากมดลูกเป็นโรคที่ไม่มีอาการนะครับมีอาการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าเกินไปแล้วนะครับผ่าตัดไม่ค่อยืจะได้แล้วนะ
อืม ช้าไปแล้วอ ม
ค่ะ
ครับบางทีก็ต้องไปรักษาด้วยวิธีอื่นนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงเนี่ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เนี่ยฉีดป้องกันไว้ก่อนนะครับแล้วยิ่งบางคนอายหมอด้วยนะครับปัญหาอย่างที่เราเจอหรือแม้กระทั่งที่โรงพยาบาลเองก็ตามเนี่ยบางครั้งเนี่ยเจอหน้ากันกลัวหมอจำได้ก็ไม่ค่อยอยากจะมาตรวจนะครับบางทีทิ้งไป
พวกเราฉีด
ห้าหก ปีเนี่ยต้องรู้ไว้อย่างนะครับว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันมีขั้นตอนเป็นบันไดสามขั้นนะครับ
ค่ะ
คือโรคเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปีที่แล้วตรวจปกติพอมาปีนี้ฉันเป็นมะเร็งปากมดลูกไม่ใช่นะครับมันใช้ระยะเวลาหลายปีเพราะฉะนั้นควรจะหาโอกาสตรวจนะครับอย่างน้อยเนี่ยไม่ควรจะทิ้งช่วงการตรวจเนี่ยนานเกินสามปีนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ทุกปีไว้เถอะทีนี้ในีส่วนของการฉีดอ่ะมีชาวบ้านเขตบางซื่อถามมา
ไปทุกป เขตบางซื่อถามมาค่ะว่า
ค่ะ เรามาเคลียร์กันเลยว่าการฉีดวัคซีนอันนี้ฉีดที่ไหนคะคุณหมอ
ฉีดตรงไหนคะหมอฉีด
ไม่ได้ไปฉีดที่ปากมดลูกนะครับ เพราะว่าฉีดที่ปากมดลูกเนี่ยมันมันมันผิด
เราจะเดินยากันแถวนั้นไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้เดี๋ยวปากมดลูกบวมนะครับ
ค่ะ
เราจะฉีดที่ต้นแขนนะครับถนัดซ้ายฉีดแขนขวาถนัดขวาฉีดแขนซ้ายแล้วก็
ค่ะ ขวาอ่ะ
ปกติมันฉีดวัคซีนธรรมดา
ใช่ครับแล้วก็เวลาฉีดเนี่ยก็จะตึงๆเหมือนถูกมดตัวใหญ่ๆกัดเนี่ยนะครับแล้วก็เราไม่ค่อยพบว่ามีอาการแพ้วัคซีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางคนกลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบเดี๋ยวจะเป็นลมล้มฟาดอะไรเปล่าส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นแค่ครึ่งซีซีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฉีดเข้ากล้ามแล้วเนี่ย
เต็มที่
เวลาเดินยาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยรู้สึกอะไร
เต็มที่คือปวดแขนนะคะน้อง
ค่ะ เต็มที่คือปวดแขน
ครับ
แค่นั้นนะคะ
สักนิดหน่อย
ครับ
พี่เคยฉีดมาแล้วปวด
นิดหน่อย ใช
ครับ
่
นิดๆแต่ว่า เป็นการเจ็บปวดที่น้อยที่สุดเทียบเท่ากับ
คุ้มค่าเชื่อพี่
ใช่ครับเพราะว่าถือว่าเราสามารถจะป้องกันการติดเชื้อไวรัสเอช
อาการต่างๆแล้ว ใช่
พี วี แล้วก็ป้องกันได้หลายจุดนะครับไม่ใช่เฉพาะปากมดลูกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เดียว
อ๋อ
ทีนี้มีคำถามถัดมาอีกนิดนึงค่ะคุณหมอว่าถ้าเราสมมุติว่าไปตรวจกับคุณหมอและพบว่าเรามีเชื้อไวรัส เอช พี วี
ค่ะ
เราจะมีวิธีการรักษาหรือว่าดูแลตัวเองอย่างไร
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเราต้องมาคัดกรองก่อนว่าไวรัส เอช พี วี สายพันธุ์ที่เราตรวจเจอเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่จะก่อให้เกิดเรื่องของมะเร็งต่อไปในอนาคตหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
สิบหก สิบแปด สามสิบเอ็ด สามสิบสาม สามสิบห้า อันนี้ขึ้นอยู่กับ area หรือว่ากลุ่มนะครับ คนเอเชียเนี่ยจะมีพวกนี้เยอะ
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าทิ้งไว้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะไม่เคยตรวจภายในเลย ไม่เคยตรวจมะเร็งปากมดลูกไม่เคยเอาเซลล์ไปตรวจเลยเนี่ยโอกาสที่จะพัฒนาเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจะมีสูง
ค่ะ
นะครับถ้าตรวจพบนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการรักษาก็จะขึ้นอยู่กับสถานะหรือขึ้นอยู่กับ staging หรือระยะของโรคที่เป็นขนาดนั้น
ค่ะ
ถ้าเป็นน้อยๆเราก็อาจจะฝานออกเหมือนกับเราเจอมะม่วงดำนิ่มแล้วก็ฝานออกนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเยอะเราก็อาจจะคว้านออก ถ้าเป็นเยอะมากกว่านั้นอีกเราก็คว้านออกนะครับ
อืม
ถ้าเยอะมากมีการลุกลามเข้าไปในต่อมน้ำเหลืองไปในเส้นเลือดแล้วก็อาจจะต้องยกออกทั้งมดลูกปากมดลูก
อ
อืม
รังคงรังไข่
ืม
ต่อมน้ำเหลืองต้องเลาะออกหมดแต่ถ้า
ค่ะ
อืม
มันลามไปจนกระทั่งโอ้โหไปอวัยวะใกล้เคียงแล้ว เช่น ไปกระเพาะปัสสาวะไปลำไส้ พวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องไปด้วยฝังแร่ไปด้วยเรื่องของการให้เคมีบำบัดอะไรพวกนี้นะครับ
อื
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันมีการลุกลามไปอวัยวะใกล้เคียงแล้วเนี่ยโอกาสที่จะหายขาดด้วยการผ่าตัดอย่างเดียวเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ม
อืมนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่เขาก็ทิ้งระยะไว้
ใช่ใช
ให้เราได้รั่กษาอะไรอยู่นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ป้องกันเนี่ย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เป็นโรคที่มันจะแอทแทกและทำให้เกิดความเสียหายทันทีนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นขั้นเป็นตอนครับ
ค่ะ ใช่
ทีนี้อยากจะเรียนเชิญให้คุณหมอช่วยเชิญชวนสักนิดนึงค่ะสำหรับสาวๆที่ดูสตรีมีคลาสอยู่แล้วอาจจะยังกลัวไม่กล้ามาตรวจภายในรบกวนคุณหมอเชิญชวนให้มาตรวจภายในนิดนึง
ค่ะ
ครับเรื่องของการตรวจภายในในสุภาพสตรีนะครับ รวมถึงเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกกับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัส เอช พี วี เนี่ยต้องถือว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับที่เราสามารถจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของสุภาพสตรีนะครับจากเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยทราบไหมครับวันหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตกันเกือบ
ค่ะ
สิบสอง คน สิบสี่ คนต่อวันทั้งประเทศเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่ายังมีหลายคนที่ยังละเลยในเรื่องของการตรวจภายในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกหรือไม่เคยรู้เรื่องของวัคซีนเลยนะครับต้องบอกเลยว่ามะเร็งปากมดลูกปัจจุบันเนี่ยเรารู้สาเหตุการเกิดที่แน่นอนแล้ว
อือหื อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเรามีวัคซีนในการที่จะป้องกันสี่สายพันธุ์เนี่ยเพื่อลดอุบัติการในการเกิดเรื่องของมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ลดการเกิดหูดหงอนไก่ด้วย แต่เนื่องจากว่าสาเหตุการเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสายพันธุ์อื่น
อืม
เพราะฉะนั้นฉีดแล้วไม่ใช่ว่าป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังต้องรบกวนให้ไปตรวจภายในเหมือนกัน เพราะว่าถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ตรวจเลยเนี่ยคุณอาจจะแจ็คพอตไปตกอยู่ในช่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งช่องคลอดปากช่องคลอดได้เหมือนกัน และที่สำคัญนะครับโรคนี้ไม่ใช่เป็นโรคสำหรับผู้หญิงอย่างเดียว
ค่ะ
วัคซีนนี้ไม่ใช่วัคซีนสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวเป็นวัคซีนสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ค่ะ
เพราะว่าต้องถือว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นโรคติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์ครับ
ค่ะ
นี่ไง เพราะฉะนั้นผู้ชายก็ด้วยก็ควรจะดูแลตัวเองด้วยยิ่งถ้าคุณอยู่กับคุณผู้หญิงเนี่ยแล้วคุณรักเขาจริงๆเนี่ยคุณก็ควร
นี่ไง
ถูกต้องครับ
จะดูแลเขาในทุกๆทางนะคะ
ทุกเพ ศ ฟัง ทอมดี้ชนีเชอรี่ใดๆต่างๆ ด้วยฉีดนะ
ได้หมด จำเป็นนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ทุกคน
ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้สาวๆสตรีมีคลาสเนี่ยเปิดใจ
ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจภายในแล้วก็ดูแลตัวเองกันมากขึ้น ขอบพระคุณมากนะคะคุณหมอ
ขอบพระคุณคุณหมอมากค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
่ะ
เอาล่ะ ฟังมาหมดนี่แล้วนะคะ รีบ book ค่ะนัดคุณหมอเลยนะคะว่าเอ๊ะปีนี้ยังไม่ได้ตรวจร่างกายยังไม่ได้ตรวจภายในไม่เคยตรวจมาก่อนยังไม่เคยฉีดวัคซีน
ค่ะ
plan เลย เพราะว่าพี่เชื่อว่ามันจะเป็นการลงทุนเสียเงินจ่ายค่าวัคซีนจ่ายค่าแพทย์ที่คุ้มค่ามากน้อง
จริง
จริงๆนะคะอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
นะคะเอาล่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe StreeMeClass นะคะ แล้วก็มาติดตามเรื่องดีๆแบบนี้ได้อีกค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะขอบพระคุณอีกรอบ
รับ
ขอบคุณ
ค่
ครับสวัสดีค
ค่ะ
ะ
รับ
เย้ ตรวจภายใน